เจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลหลังควบคุมแรงงานชาวลาว ยี่สิบ คนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเป็นการเดินเท้าผ่านทางแม่น้ำสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เตรียมเดินทางไปยังจังหวัดหนองคาย เบื้องต้นพบว่ามีขบวนการนายหน้าว่าจ้างคิดค่าหัวคนละ แปดพัน บาทค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองกลุ่มแรงงานข้ามชาติสัญชาติลาว ยี่สิบ คนที่ถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรมูโนะ อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามฝ่ายสนที่กำลังออกตรวจแนวชายแดนไทยมาเลเซีย พบกลุ่มชายเดินขึ้นมาจากริมคลองแม่น้ำสุไหงโกลก บริเวณหมู่สามบ้านปรือเตาะ ตำบลมูโนะ เตรียมขึ้นรถยนต์กระบะสองคันที่จอดรออยู่ค่ะพอเจ้าหน้าที่เข้าแสดงตัวก็กลุ่มคนดังกล่าวทิ้งกระเป๋าสัมภาระและวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมจนสามารถควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมด จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดมีสัญชาติลาว เป็นแรงงานประมงเดินทางมาจากมาเลเซียต้องการกลับประเทศ จึงว่าจ้างนายหน้าให้พาข้ามแดนผ่านแม่น้ำสุไหงโกลกมายังฝั่งไทย โดยคิดราคาเป็นรายหัวคนละ แปดพัน บาทนะคะและเมื่อเข้าประเทศได้ก็จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดหนองคาย ก่อนข้ามไปประเทศลาวแต่ก็ถูกจับกุมได้ซะก่อน ขณะที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองมาได้ทั้ง ยี่สิบ คน พร้อมรถยนต์กระบะอีก สอง คัน ที่เตรียมพร้อมสำหรับโดยสารต่อไปยังปลายทาง จึงยึดไว้เป็นของกลางและเตรียมขยายผลต่อไปค่ะ